คนที่มีครูมักจะบ่นว่าทำไมปฏิบัติมาหลายปีมีครูเป็นร่างทรงเป็นผู้ถูกเลือกทำไมชีวิตยังเหนื่อยท้อแท้อึดอัดติดขัดไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นเลยว่านเชื่อว่าคำว่าติดขัดก็คือการไม่ได้โชคลาภมหาศาลกันที่ยังต้องทำงานหนักๆเหนื่อยๆแล้วก็ได้เงินไม่พอใช้หรือการที่ยังทำเหมือนเดิมได้เท่าเดิมค่ะหนึ่งวิธีที่จะแก้ปัญหาการติดขัดแล้วก็ใช้บารมีของครูบาอาจารย์การปฏิบัตินำสื่อจิตฝึกญาณตัวเองไปด้วยในตัวนั่นก็คือการเรียนรู้ วี ไอ พี จิตสัมผัสค่ะเชื่อมญาณของครูบวกกับการลงมือทำการฝึกจิตภาคร้างแล้วก็ผ่านการเรียนรู้เทคนิคเหล่านี้เพื่อแปลเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้มาเป็นทรัพย์ในเมืองมนุษย์ให้ครูช่วยหนุนนำให้ครูช่วยมาผ่านจิตผ่านร่างชี้ทางผ่านการสื่อผ่านจิตจิตจิตสัมผัสนี้เองนะคะ คุณจะหายติดขัดแน่นอนค่ะ เรียนรู้ด้วยจิตลงมือทำด้วยใจขยันมุ่งมั่นภาคเพียรเสมอคุณจะได้เจอกับความสำเร็จแน่นอนค่ะลงทุนเพียงหนึ่งครั้งแต่ต่อยอดเลี้ยงชีวิตได้ตลอดชีพหลายคนเข้ามาลงทุนเพียงครั้งเดียวต่อยอดเป็น สองหมื่น สามหมื่น ได้หลังจากจบคอร์สไปเพียงหนึ่งเดือนแค่เพียงเปิดจิตและลงมือทำค่ะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งจงก้าวข้ามความกลัวทั้งหมดแล้วจงปลดพันธนาการตัวเองเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆทำด้วยจิตทำด้วยใจทำไปจนกว่าจะสำเร็จค่ะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการเรียนรู้ศาสตร์นี้ว่านยินดีแนะนำในคอร์สดูแลจนกว่าจะเป็นค่ะแค่เพียงห้าใบเท่านะคะมีทอนถ้าคุณสนใจรีบทักเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ